สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องวันวาง Channel กับผมเบาเก่งครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับก็จะมาตัดแต่งกิ่งผักหวานป่าครับผม ถึงเวลานะครับถึงฤดูกาลที่ผักหวานป่าใกล้จะออกยอดแล้วครับผมใกล้หน้าแล้งเข้ามาแล้วครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็จะรับกิ่งกระโดงครับผมตัวนี้จะเป็นการรับกิ่งกระโดงด้วยครับผมบ่ทันตัดแต่งกิ่ง รับกิ่งกระโดงยังไงเนี่ยมาเบิ่งครับผม เบิ่งต้นนี้ พริกก็เริ่มแห้งเริ่มเหี่ยว ครับรับกิ่งกระโดงกะสังเกตเห็นใบเหลืองๆนี่บ่ครับผมนี่ครับเป็นใบแก่ หวานนะครับผมจะซอยเขานะครับให้เขาแตกกิ่งกระโดงเร็วขึ้นนะครับ ริดใบออกครับผมนี่ ริดทิ้งเข้าโคนเลยนะครับ คุมโคนครับผม นี่ครับ ใบประมาณนี้ครับเหลืองๆปลายเหลืองๆแห้งๆนี่เด็ดถิ่มเลยครับ กิ่งกระโดงเขาก็จะขึ้นประมาณนี้ครับผม ตุ่มนี่แถวนี้ครับผม แถวตามอันนี้ครับ ส่วนปลายใบผมจะบริดออกนะครับผม ต้นนี้รู้สึก นะครับ อาจจะได้ทั้งกิ่งกระโดงและก็ยอดเลยนะครับผม นี่ครับ ริดออกบางส่วนครับผม นี่ครับซอยให้เขาแตกยอดแตกกิ่งกระโดงเร็วขึ้น ก็ประมาณนี้ครับ ต้นนี้อายุ ปลูกปีหกห้าเด้อครับผม ปลูกปีหกห้าอายุเกือบสองปีครับผม เป็นต้นที่ขี้ไร่ที่สุดในรุ่นครับผมแต่ว่า ก็งามงามขึ้นมากกว่าหมู่เลยครับผม ต้นนี้นะครับถ้าใครติดตามนะครับจะเห็นผมเอา ไอเป็นตัวครอบ ไดรถนะครับมาครอบไว้นะครับตอนยังหน่อยใกล้เคลียร์ครับผม ปล่อยมาเขาก็ แทงหยอดแทงอย่างขึ้นมาใหญ่กว่าหมู่ครับผมเบื้องต้นอื่นๆครับ ปลูกพร้อมกันนี่ครับ อันนี้ก็ล่อกิ่งกระโดงครับ นี่ครับกิ่งข้าวหนมธรรมชาติด้วยครับผมตัวนี้บริโนมกิ่ง เคยหนมกิ่งแล้วนะครับใครจะเอาวิธีไปใส่ก็ได้นะครับผมแต่ว่ารุ่นนี้ผมจะปล่อยเบิดเลยนะครับปล่อยให้เขาใหญ่นะครับบอกแกล้งเขาแล้ว คือปล่อยให้ได้กิ่งตรงๆสวยๆนะครับผม กิ่งเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อเอาไว้ตอนกิ่งในอนาคตครับ นี่ครับ ต้นนี้ยังใบงามเขียวอยู่ครับผมอยู่ในโฮม ในลมประคามเทศเนี่ยเงาประคามเทศ นี่ครับปลูกพร้อมกันกับบ่ได้ว่าสีงามทุกต้นเด้อครับผม ปลูกพร้อมกันกับมีต้นใหญ่แน่น้อยแน่นี่ครับปลูกปีหกห้า นี่ครับ ดินกับอันเดียวกันนะครับ อาจจะขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์นำนะครับผมถึงจะได้ต้นใหญ่อันนี้ปลูกซ่อมครับผม ปลูกซ่อม กะบ่ไปใส่มาใส่ครับผม หลายสวนนะครับผมก็เจอปัญหานี่เนาะครับเอากะปลูกไปเรื่อยๆครับพี่น้อง จนกว่าเขาจะประสบความสำเร็จผลละครับผมในการมีผักหวาน ประดับสวนนะครับเป็นของตัวเองนะครับพอได้เก็บกินเนาะครับนี่ ใบยังสีดีดออก ดีดออกครับผม ใบใหญ่อยู่เด้ครับนี่ครับ อันนี้ก็ปล่อยให้เขาสังเคราะห์แสงไปครับผมใบยังสดยังอันนี้อยู่ครับผม ปลายใบที่ใหม่ก็รีดออกไป ซอยเขาให้มีจุดแตกยอดไหมเนาะครับผม นี่ที่ครอบไว้นี่ก็ ครับยังคือเก่าบ่ไปไสครับผม ที่เคยอัปเดต ฟ้าทลายโจรสูงถ่วมแล้ว นี่ครับ เลื่อยไปเองครับผม อันนี้ปลูกแบบปล่อยไปไปธรรมชาติ เดี๋ยวไปเบื้องต้น ปีหกสี่ครับผมเดี๋ยวจะตัดแต่งกิ่งต้นนั้นนะครับเพื่อรับยอด ครับผมต้นนี้ก็เป็นผักหวานป่าปีหกสี่ครับ จะมาตัดแต่งกิ่งนะครับเพื่อเอาเพื่อเก็บยอดครับผมนี่ครับ กิ่งนี้ขึ้นมาจังซี่นะครับผมใบงามอยู่กับบ่เป็นหยังครับผมจะตัดตรงนี้นะครับตุ่มตาเดี๋ยวผมเคยเห็นไว้ครับผม ตัดเลย ครับให้ยอดเขาขึ้นแถวนี้นะครับผม อันนี้ปลายเขาเลื่อยนะครับ แต่ว่าผมเคยริดปลายไว้แล้วนะครับตรงนี้ นี่ครับ ผมจะตัดตรงนี้นะครับผม ตรงตุ่มนี้นะครับที่มีใบใบตัวนี้นะครับ ตัดไปเลยครับผม ตรงระหว่างสีขาวไปหาสีเขียวเนี่ยครับตัดเลย ครับใบนี้ก็รีดออก กิ่งนี้ครับผม นี่ครับมันจะมีตุ่มตาเก่าอยู่ตรงนี้ ตัดเลยครับ นี่ตุ่มตาใหม่ ตุ่มตาใหม่ก็ตัดปลายยอดไว้เลยครับผม สร้างตุ่มตาใหม่ครับตัวนี้ อ่า ตัดปลายยอดออก ส่วนตัวนี้นะครับก็ เคยเฮ็ดตุ่มตาไว้ตรงนี้นะครับผม นี่ครับตรงนี้นะครับผม ผมจะเอาตัวนี้ครับผมตัดออกเลยสามกิ่งนี้ เป็นยอดที่เก็บบ่ทันในปีก่อนครับ นี่ตัดออก ใบข้างบนนี่ก็ รีดออก ครับมันก็จะได้ตุ่มเอาไว้รับยอดครับนี่ ตัดไปเรื่อยครับผมไปตุ่มที่เราเคยเฮ็ดไว้ในปีก่อน นี่ครับเปิดแสงให้เขาครับ ได้แล้วครับตุ่ม เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ครับ นี่ครับระหว่างสี สีขาวมาหายอดเขียวเนี่ยครับผมยอดนี่บบ มีแต่ใบครับผมเอาไว้ก็บ่ได้กินยอดครับกระตัดตรงนี้เลยครับ นี่ครับ ชับ แต่ใบใหญ่ๆนะครับใบงามมะลิครับ เขาบ่ได้ปลูกไปเบิ่งใบนี่ครับตัวนี้ สร้างตุ่มตาใหม่ ตรงนี้เลย เดี๋ยวเลือกก่อน หาหม่องใบใหญ่ๆครับผม ตัดออกก่อน ครับ ตัดเปิดแสงไปเรื่อยครับ ใบลำไยกับพวกใบลำไย นี่ครับกิ่งกระโดงพี่น้อง นี่เจอกิ่งกระโดง ให้เก็บไว้เด้อครับกิ่งนี่เป็นกิ่งที่จะขึ้นเป็นลำต้นใหญ่ต่อไปครับผมเป็นกิ่งกระโดงของผักหวานป่าเห็นบ่ครับหน่อยๆนี่ ก็จะเปิดแสงให้เขาครับผมให้เขาพ่นขึ้นมาได้นะครับเพราะจะได้สมบูรณ์ครับ ผมจะตัดกิ่งนี้นะครับออก นี่ครับข้างๆนี่ครับ โอเคเจอกิ่งกระโดงด้วยครับนี่ครับ กำลังแท่งขึ้นมาเลยครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ เริ่มให้ยอดแล้วครับผม เดี๋ยวก็จะค่อยริดปลายลงนะครับเพราะว่าเขาออกเป็นทรงพุ่มดีนะครับก็จะเก็บไว้ครับผม ตุ่มตาเก่าที่เขาเคยเฮ็ดไว้ตรงเป็นตุ่มนี้นะครับ นี่ครับ เป็นช่อออกมาดีก็เลยจะเก็บไว้ครับผมค่อยมาเก็บไปปลายออกนะครับ สร้างตุ่มตาไม้ไปเรื่อยๆ เหมือนตุ่มนี้ครับผม ครับเริ่มออกยอด อันนี้เป็นต้นลำไยนะครับลำไยเขากะ บ่ให้สูงกว่าผักหวานครับเป็นพี่เลี้ยง ครับ อันนี้ก็เป็นตุ้มตาหนึ่ง ปลายจังสีนะครับ ตัดทิ้งเลย ครับ ปลายเรื่อยๆนั่นนี่นะครับบ่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ตัด ตัดไปครับ ตัดไป อันนี้ที่จริงอะบ่งามครับผม ให้ยอดกับบ่งามตัดตรงนี้เลยครับ กิ่งน้ำ อันนี้ก็คือกัน เดี๋ยวเขาก็จะแห้งตาย ตัดทิ้งเลย ให้ยอดก็ไม่สวยนะครับ ครับ เปิดแสง นี่ครับ โอเค เปิดแสงออก ก็จะประมาณนี้ครับผม ตัดแต่งไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับ สร้างตุ้มตาใหม่นะครับ พี่เลี้ยงข้างหลังก็จะเป็นชะอมครับผม ชะอมกับแห้งเด็ดแห้งแตกยอดที่กันครับผม นี่ครับ ผักขา ก่อนจะได้กินผักหวานนี่ผักขาต้นนี้โอ้ได้กินหลายรอบครับ นี่ครับ ต้นข้างหลังก็ตัดแต่งให้กันครับผม อันนั้นก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ปลูกสี่ทิศนะครับใหญ่อยู่สองต้นครับผม มันก็บ่ได้ใหญ่ทุกต้นครับ เบิ่งครับ รุ่น รุ่นที่ปลูกพร้อมกันครับผมพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือรุ่นที่ปลูกพร้อมกัน ลักษณะต้นนี้เหมือนเมล็ดพันธุ์จะเป็นพันธุ์สีเขียวนะครับ พันธุ์ใบแหลมใบยาวนะครับ บ่แม่นพันธุ์ใบใหญ่ อาจจะเป็นต้นตัวผู้ตัวแม่ครับผม เมล็ดพันธุ์มาจากหม่องเดียวกัน ผมก็บ่แน่ใจมันเป็นจังไดนะครับ ปลูกพร้อมกันนี่ก็ได้ใหญ่แน่บ่ใหญ่แน่ครับผมก็ปลูกไปเรื่อย ผักขาเขาก็ ซ่อมไปครับผม ผู้ งานนี่คือเรื่อยไปจังซั่น นี่ อันนี้ผักหวานได้เนี่ยครับ นี่ครับ งาผักหวาน โอเคครับผม เดี๋ยวรออัปเดตนะครับ ตอนต้นนี้ออกยอดนะครับ โล่งครับผมกระโล่งขึ้นเบื้องใบครับข้างล่าง เปิดให้โล่งขึ้น เดี๋ยวเขาก็แตกยอดให้เราได้เก็บนะครับ นี่ครับเหลืออีกหลายกิ่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตุ้มตาไม้ได้ครับนี่ เบิกครับตุ้ม ตุ้มตา ตัดตรงนี้เลย นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะตัดตัวนี้ดีกว่า ตัดตัวนี้ดีกว่าครับ จะได้ยอดเยอะๆอวบๆ โอเคครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นนะครับ ที่ปลูกพร้อมกันครับ ปีหกสี่ ตัวนี้ใส่เป็น สะเดานะครับ เป็นพี่เลี้ยงลำไรครับผม แล้วก็มี เมล็ดลำไยนะครับ แซม นะครับ แซมในถุง การปลูกของผมจะปลูกในถุงนะครับ บ่ บ่ได้เอาถุงออกเด้อครับพี่น้อง เบิ่งครับ สองปีถุงยังอยู่อยู่ครับ อ่า นี่ครับ การปลูกสไตล์ของ ของผมเองนะครับ นี่ ถุงยังอยู่เด้อครับพี่น้อง ต้นเมื่อกี้คือกันครับผม ที่ผมตัดแต่งกิ่ง บ่ได้เอาถุงออกครับ ปลูกทั้งถุงชามเลย แต่ว่าเขาตัดก้นถุงออกเด้อครับ แล้วก็ใส่ ไม้ไผ่เนาะครับผม สีใหญ่แน่ ตอกลงไปครับผม กอกไอ้นั้นลงไปครับผม ตอกไม้ไผ่เพื่อนำรากของเขาครับผม ให้ดินข้างล่างมัน โปร่งนะครับ รากเดินได้สะดวก แล้วก็เอาไอ้ ขี้เถ้าแกบนะครับ ลงหรือปุ๋ย ปุ๋ยหมักนะครับ ลงไปก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยเอาไอ้ผักหวานลงปลูกก็จะได้ต้น งามสมบูรณ์นะครับผม ถ้าเราปลูกลงไปเลยนะครับ รากเดินบ่ได้นะครับ ดินแน่นเขาก็จะบ่ไปใส่มาใส่ครับผม หรืออาจจะปรุงดินดีๆนะครับ ปลูกเอาถุงออกก็ได้คือกันครับผม แล้วแต่วิธีถนัดของไผของมันเลยครับผม ถ้าบ่มีสูตรตายตัวครับสำหรับการปลูกผักหวาน นี่ครับ ปลูกพร้อมกันกับบ่ได้ใหญ่ทุกต้นครับ แล้วมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับที่บ่มีพี่เลี้ยง นี่ครับ ปลูกใส่ถุงบ่ได้แซมเม็ดลำไยครับผมในถุงเพาะครับกับเป็นจังซี่แหละครับ อยู่จังซี่เลยครับบ่ไปใส่มาใส่คือกัน อ่ะก็จะได้เป็น ตัวพิจารณาให้พี่น้องได้ศึกษาเบิ่งครับผมว่าเขาควรจะให้พี่เลี้ยงเขาบ่นะครับ ในระยะแรก บางคนไปปลูกใส่เงากล้วย ก็บ่ได้บ่มีพี่เลี้ยงเลยนะครับผมมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ใหญ่ขึ้นมาคือพอสิไปได้แต่ว่ารากเขาก็บ่ไปใส่เพราะว่ารากเขาต้องอาศัยพี่เลี้ยงนะครับ ในการหาอาหารครับผมเขาก็จะเกาะดูดกินสารอาหารจากต้นไม้พี่เลี้ยงนะครับ ถ้าปลูกพร้อมกันรากพี่เลี้ยงยังอ่อนเขาก็จะเกาะได้ง่ายครับนี่เหมือนต้นนี้ครับ เอาเม็ดมาไล่มาเอาเมล็ดลำไยมาเสริมที่หลังครับต้นนี้ ที่แรกก็บ่ไปใส่มาใส่ เหน็บเม็ดลำไยลงไปลำไยเริ่มเริ่มไอ้นี่ เริ่มใหญ่เริ่มติดนะครับเขาก็แตกกิ่งกระโดงครับปีนี้ ก็เอามาให้พี่น้องศึกษาน้ำกันครับผมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปน้ำกันครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ สวัสดีครับ